ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้าการเกิดใหม่ของถังซาน บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเตรียมตัว เมื่อพุดเดิ้ลขนทองและเหมยกงจือหายไปถังซานไม่ได้เลือกที่จะกลับไปที่โรงเรียนไถ่ถอนแต่กลับไปที่บ้านพักผู้เฒ่าเหมาผู้เฒ่าเหมาข้ามีเรื่องจะคุยกับท่านเขามาพบผู้เฒ่าเหมาซึ่งกำลังทานอาหารมีอะไรเสี่ยวซานผู้เฒ่าเหมาพูดด้วยรอยยิ้มถังซานกล่าวว่านายกเทศมนตรีบอกให้ข้าทำอะไรบางอย่างในห้าวันอาจต้องใช้เวลา สองสาม วันในการออกไปข้างนอกข้าสามารถทำงานอย่างต่อเนื่องในอีก สองสาม วันข้างหน้าได้ไหมข้าจะไปทำงานให้นายกเทศมนตรีในอีกห้าวันแล้วรองานเสร็จค่อยกลับมาทำงานต่อครับผู้เฒ่าเหมาคิดสักพักแล้วพูดว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ทำความสะอาดจัตุรัสให้เร็วขึ้นข้าจะให้ใครมาดูแลแทนเจ้าในภายหลังเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าจะออกไปกี่วัน ทั้งซานส่ายหัวและพูดว่ายังไม่ชัดเจนข้าต้องฟังคำแนะนำของนายกเทศมนตรีมันจะไม่เกินสิบวันครับตกลงเมื่อเจ้าได้รับการยืนยันเวลาแล้วมาบอกข้าผู้เฒ่าเหมายักหน้าเห็นด้วยขอบคุณครับผู้เฒ่าเหมาถังซานกล่าวขอบคุณแล้วกลับไปที่เมืองย่อยโรงเรียน เขาไม่ได้กลับไปที่โรงเรียนไถ่ถอนแต่ตรงไปที่บ้านพักของนายกเทศมนตรีอาจารย์ฉันคิดว่าเราควรออกไปฝึกซ้อมประสบการณ์อีกครั้งครับเมื่อจางห้าวซวนได้ยินคำพูดของถังซานปฏิกิริยาแรกก็ทำให้ปวดหัวแม้ว่าผลลัพธ์ของประสบการณ์ครั้งก่อนจะน่าตกใจอย่างยิ่งแต่ก็เป็นเพราะประสบการณ์ครั้งสุดท้ายที่ทั้งตูไปและกุหลีได้บุกทะลวงและการเปลี่ยนเทพอสูรทั้งสองมีค่ามากที่สุดโดยโรงเรียนระดับสูงแน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับสถาบันการศึกษาแต่ในขณะเดียวกันสถานะของนักเรียนสองคนนี้ก็มีความสำคัญมากขึ้นต้องมีความเสี่ยงในการฝึกฝนหรือไม่เกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาอยู่ในอันตรายถังซานเห็นเขาลังเลและรีบกล่าวว่าอาจารย์จะไม่มีอะไรผิดพลาดคราวที่แล้วเป็นอุบัติเหตุพวกเราเองก็ช่วยตัวเองได้หรือไม่คราวนี้มันต่างออกไปการแปลงร่างจิ้งจอกสวรรค์ของพี่ตู่ไปได้รับการฝึกฝนมาจนถึงทุกวันนี้ขอบเขตระดับที่สี่การเปลี่ยนแปลงจิ้งจอกสวรรค์ระดับที่สี่ก็เพียงพอที่จะควบคุมโชคเพื่อให้การกระทำของเราครั้งนี้ราบรื่นขึ้นอย่างแน่นอนและความแข็งแกร่งของทุกคนได้รับการพัฒนาและจะง่ายกว่าครั้งที่แล้ว ตอนนี้ผู้อาวุโสคนอื่นๆมาแล้วบอกได้เลยว่าทีมเราโชคดีแต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่แค่โชคดีนะคะว่ามันมีผลมากกับความสามารถของเราด้วยประสบการณ์รอบแรกมีรางวัลให้ทุกคนไม่มากก็น้อยและครั้งที่สองเราลองใหม่อีกครั้งดีไหมลองคิดดูถ้าท่านสามารถช่วยศิษย์พี่ไปและศิษย์พี่กุลีเลื่อนระดับเป็นระดับที่สูงขึ้นโดยเร็วที่สุดมันจะเป็นผลดีสำหรับองค์กรไม่ใช่หรือจางห้าวซวนกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ อันที่จริงหากเจ้าอยากออกไปฝึกซ้อมอีกครั้ง ตอนนี้คงไม่มีใครคัดค้านแต่คราวนี้เจ้าต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่เสี่ยง ถังซานยิ้มอย่างขมขื่น ครั้งสุดท้ายเราไม่ได้เสี่ยง เรามาถึงขอบเขตที่อยู่อาศัยพวกเสือเมคาและพวกเราพบเสือเมคา ท่านอาจารย์ไม่สามารถตำหนิเราหรือไม่ ปากของจางห้าวซวนกระตุกสามหัวและระดับเก้านี่เป็นโชคจากเนตรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยหรือไม่ปะแฮมไม่ใช่ครั้งนี้แน่นอนครับถังซานพูดด้วยรอยยิ้มจางห้าวซวนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเอาล่ะคราวที่แล้วเจ้าพิสูจน์ประโยชน์ของประสบการณ์และความสามารถในการพัฒนาตัวเองเจ้าพูดถูกอีกสองกลุ่มไม่ได้มากเท่ากับสิ่งที่พวกเจ้าได้รับระหว่างประสบการณ์บางอย่างจะทำอย่างไรกับความสามารถโดยเฉพาะความสามารถในการสั่งการถ้านี่คือผลลัพธ์ของประสบการณ์นี้แสดงว่าเจ้าได้พิสูจน์ความสามารถในการสั่งการของเจ้าแล้วนี่คือสิ่งที่เราเห็นความสำคัญหลังจากการวิเคราะห์อย่างครอบคลุมดูเหมือนว่าเจ้าจะเกิดมาพร้อมกับสิ่งนี้มีพรสวรรค์ที่จะเป็นผู้นำหากครั้งนี้เจ้าได้รับประสบการณ์ที่ดีครั้งหน้าข้าจะเสนอให้พวกเจ้าทั้งสิบหกคนร่วมมือกันและเจ้าจะเป็นผู้สั่งการ สิบหกคนร่วมกันถังซานไม่เต็มใจจริงๆยิ่งมีคนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากต่อการสั่งการและดูแลแต่จางห้าวซวนพูดอย่างนั้นและเขาไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธเขาทำได้เพียงพูดว่าได้ครับข้าฟังท่านอาจารย์คราวนี้ท่านควรให้ความคุ้มครองกับเราอย่างเป็นความลับข้ากังวลในกรณีที่เราพบศัตรูที่แข็งแกร่งในเวลานั้นมันคงจะแย่ถ้าข้าใช้ความสามารถอื่นเพื่อจัดการเจ้าไปหาประสบการณ์โดยธรรมชาติแล้วข้าสามารถปกป้องเจ้าได้ในที่ลับเท่านั้นยังจำเป็นอยู่ไหมจางห้าวซวนทำอะไรไม่ถูกสิ่งที่สำคัญที่สุดแน่นอนว่ายังคงเป็นลูกศิษย์ของเขาเองการเปลี่ยนแปลงเวลาของกุลีเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของตูไปเด็กคนนี้รู้เขาคือตัวตนที่แท้จริงของสวรรค์และแม้แต่ในสายตาของจางห้าวซวนมันคืออนาคตขององค์กรไถ่ถอนในความหมายที่แท้จริงอ้อครับอาจารย์ยังไงก็ตามข้าจะบอกท่านว่าเนตรจิ้งจอกสวรรค์ของข้าเป็นระดับที่สี่เช่นกันถังซานกล่าวด้วยรอยยิ้มจางห้าวซวนตะลึงหลังจากถังซานกลับมาที่โรงเรียนหลังอาหารเย็นถังซานไปหาอู่ปิงจี้ทันทีและบอกพี่ใหญ่เกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังจะได้สัมผัสประสบการณ์อีกครั้ง อู่ปิงจี้ได้ฝึกฝนการควบคุมการระเบิดครั้งที่สองของเข็มน้ำแข็งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องง่ายแล้วเมื่อเขาได้ยินว่าถังซานต้องการสัมผัสประสบการณ์อีกครั้ง เขาก็เห็นด้วยอย่างเป็นธรรมชาติไปที่พื้นที่อยู่อาศัยของเสือเมคา ข้าควรทำอย่างไรหากได้พบกับราชาเสือเมคาอีกครั้ง เราและคนอื่นๆได้ฆ่าภรรยาและลูกของพวกมัน อู่ปิงจี้ได้ยินปลายทางของถังซานและอดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกถังซานยิ้มแล้วพูดว่าไม่ต้องกังวลคราวนี้อาจารย์จะตามไปมีอาจารย์อยู่ที่นั่นไม่ต้องกลัวที่จะพบกับราชาเสือเมคาข้าคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของทีมของเราไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดการกับเสือเมคารุ่นใหญ่ระดับเจ็ดอู่ปิงจี้พยักหน้าพวกเขาค่าจุดสูงสุดระดับเจ็ดครั้งสุดท้ายแม้ว่าโชคจะเป็นส่วนมากแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ดีขึ้นมากแล้วในตอนนี้เสือเมคาจริงๆแล้วไม่น่ากลัว ตกลงพรุ่งนี้เช้าท่านต้องไปแจ้งพวกศิษย์พี่ข้าต้องหยุดเพราะออกไปฝึกซ้อมดังนั้นวันนี้ข้าควรไปทำงานที่โรงเรียนเคอรี อู่ปิงจี้กล่าวว่าเจ้าไปทำงานมาหลายวันแล้วไปทำงานสังเกตอะไรได้บ้าง ถังซานยิ้มแล้วพูดว่าต้องมีบ้างสิคราวนี้เจ้าจะได้รู้เมื่อออกไปสัมผัสประสบการณ์ครั้งนี้ในภายหลังตกลง อู่ปิงจี้พูดกับถังซานเขายังคงน่าเชื่อถือมากตอนนี้เขารู้สึกทึ่งกับการทดลองเข็มน้ำแข็งของเขาแม้ว่าจะยังห่างไกลที่จะสามารถใช้ลูกปลายปลิดวิญญาณแต่เข็มน้ำแข็งเพียงอย่างเดียวทำให้พลังโจมตีของเขาพุ่งสูงขึ้นหลังจากคุยกับอู่ปิงจี้แล้วถังซานไม่ได้กลับไปที่ห้องของเขาเพื่อพักผ่อนแต่กลับไปที่เมืองย่อยโรงเรียนและไปที่ร้านของช่างตีเหล็กโดยตรงเนื่องจากเขาต้องออกไปฝึกซ้อมและยังต้องแบกรับงานสำคัญในการดูแลคู่ต่อสู้ในความรักของเขาดังนั้นถังซานจะต้องเตรียมการเพิ่มเติมอย่างแน่นอนคราวนี้เขาจริงจังกว่าที่เคยแม้จะตื่นเต้นเล็กน้อยก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถใช้ความคิดริเริ่มในการสื่อสารกับเหมยกงจือจับตำแหน่งของนางติดตามนางและปกป้องนางอย่างลับๆวันรุ่งขึ้นเขาไปทำงานที่โรงเรียนเคอรี่ตามปกติและในขณะที่ทำความสะอาดอย่างระมัดระวังเขาสังเกตวงเวทเตือนภัยด้วยเนตรวิญญาณสวรรค์อย่างระมัดระวังมากขึ้นเวลาไม่รอช้าขั้นตอนต่อไปเริ่มคืนนี้เมื่อถังซานกำลังเตรียมทุกอย่างอย่างเข้มข้นเหมยกงจือกลับไปที่ร้านชานมหลังเลิกเรียนท่านแม่ข้าจะช่วยท่านเหมยกงจือเปลี่ยนชุดทำงานในร้านเดินมาหาซูชินหยิบถ้วยชานมในมือแล้วเริ่มทำชานมทำไมวันนี้เจ้ากลับมาซูชินมองที่ลูกสาวของนางและถามเสี่ยวเหมยพูดว่าซ่งจุนโฮขอให้ข้าออกไปกับทีมเพื่อสัมผัสประสบการณ์พื้นที่อาศัยของเสือเมคาในเทือกเขาเคอรี ซูฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าเขาแค่ต้องการเข้าใกล้เจ้าสำหรับผู้สืบทอดเหล่านี้ตระกูลสายเลือดทองคำเจ้าควรอยู่ให้ไกลที่สุดและระวังตัวด้วย ข้าข้ารู้แต่ตามกฎของโรงเรียนเจียหลีมันเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆที่จะต้องออกไปปฏิบัติข้าได้ผลัดมันมาหลายครั้งในครั้งนี้หาจึงตกลงงั้นก็ไปเถอะให้ความสนใจกับความปลอดภัยและการใช้จ่ายใส่ใจในการป้องกันให้ดีสำหรับตัวเจ้าเองซูฉินสัมผัสผมยาวของลูกสาวของนางเบาๆไม่ต้องกังวลข้าไม่เป็นไรเหมยกงจือพูดด้วยรอยยิ้มนางยิ้มเมื่ออยู่ต่อหน้าแม่ของนางเท่านั้นน่าเสียดายที่ถังซานไม่ได้พบนางในเวลานี้ไม่เช่นนั้นสิ่งที่เขาเห็นจะเป็นดอกไม้ที่บ่งบานและมีชีวิตชีวา บทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ระวังตัวเหมยกงจือ เออท่านแม่ช่วงนี้ข้ารู้สึกแปลกๆไม่รู้ทำไมข้ามักจะเจอมนุษย์ที่เป็นคนทำความสะอาดในโรงเรียนถ้าแค่ครั้งหรือสองครั้งก็ไม่เป็นอะไรแต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าเจอเขามากกว่าสิบครั้งซึ่งค่อนข้างแปลกและไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกันข้ารู้สึกว่าเขาดูเหมือนจะให้ความสนใจข้าข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์หน้าตาเขาเป็นอย่างไรซูฉินถามด้วยความประหลาดใจ เสี่ยวเหมยพูดว่าเขายังเด็กมากอายุน้อยกว่าข้าอ้อใช่เขาน่าจะมาซื้อชานมที่ร้านเราก่อนหน้านี้ตอนนี้เขาดูสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนนิดหน่อยและเขาก็น้ำหนักขึ้นนิดหน่อยไม่ผอมเหมือนเมื่อก่อน ซูฉินตื่นเต้นเล็กน้อยและกล่าวว่าเจ้าหมายถึงครั้งแรกที่เขามาเราให้ชานมกับเขาและเขามองดูลูกคนนั้นใช่หรือไม่ใช่นั่นคือเขาก่อนหน้านี้ข้าไม่รู้ว่าเขาไปทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดที่โรงเรียนเคอรี่ได้อย่างไรข้าพบเขาเสมอเหมยกงจืบยักหน้าระวังตัวไว้ให้ดีเขาไม่น่าจะเป็นภัยคุกคามบางทีอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญใช้โอกาสที่จะตรวจสอบและดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเทพอสูรของเขาเป็นอย่างไรถามชื่อเขาด้วยซูฉินกล่าวค่ะเวลากลางคืนถังซานออกจากโรงเรียนอย่างเงียบๆหลังจากรู้ว่าทุกอย่างในโรงเรียนไถ่ถอนสงบลง ในวันนี้ตู่ไปถูกเขากดดันและตู่ไปใช้กำลังทั้งหมดเพื่ออวยพรให้เขาโชคดีถังซานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีแสงสีขาวส่องผ่านร่างกายของเขาด้วยความช่วยเหลือจากเนตรวิญญาณสวรรค์ของเขานั่นคือความรู้สึกของโชคอย่างแน่นอนโรงเรียนไถ่ถอนยังคงปกติและในตอนกลางคืนก็ยังเงียบมากถังซานแอบเข้ามาเร็วกว่าปกติในตอนกลางคืนเพราะวันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าประตูด้านหลังอีกต่อไปเมื่อพบที่มืดบนกำแพงลานบ้านเขาเปิดใช้เนตรวิญญาณสวรรค์ทันใดนั้นเขาเห็นพื้นผิวของกำแพงลานบ้านและชั้นของเกราะสัญญาณเตือนภัยสีแดงอ่อนที่ยื่นออกมาจากผนังลานบ้านไปยังส่วนบนสุดของโรงเรียน ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆเป็นจังหวะของพลังงานจิตวิญญาณและเริ่มปรับความถี่พลังงานของเขาเขาไม่มีพลังงานที่สามารถส่งสัญญาณเตือนแต่เขาสามารถปรับความถี่พลังงานให้ตรงกับความถี่ของนาฬิกาปลุกได้หลังจากสองวันของการสังเกตและทำความเข้าใจอย่างรอบคอบเขามีความมั่นใจเพียงพอถังซานค่อยๆปล่อยสีแดงจางๆออกจากร่างกายของเขาซึ่งเป็นการกระทำที่มีพื้นฐานมาจากทักษะเสวียนเทียนและยังคงสะท้อนสอดคล้องกับพลังงานของการเกื้อตัวของสัญญาณเตือน เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นและกดเบาๆกับผนังลานบ้านครั้งนี้เขาประหม่าที่สุดจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงหน้าเมื่อมือขวาแตะกำแพงลานชั้นของระลอกคลื่นสีแดงอ่อนปรากฏขึ้นก่อนและตาของถังซานก็แข็งค้างในทันทีเขาคิดที่จะหันหลังกลับและวิ่งเมื่อใดก็ได้ แต่ระลอกคลื่นสีแดงอ่อนแผ่ออกไปเพียงเล็กน้อยจากนั้นก็สงบลงจากนั้นพวกมันก็รวมเข้ากับแสงสีแดงที่เปล่งออกมาจากร่างกายของถังซานราวกับว่าพวกมันเป็นหนึ่งเดียวกันมันจบแล้วถังซานดีใจมากเขากดร่างกายของเขากับผนังลานทันทีและแสงสีแดงบนร่างกายของเขาค่อยๆรวมกับสีแดงที่แผ่ออกมาจากผนังลาน เขากดเข้ากับกำแพงลานบ้านจับส่วนที่ยื่นออกมาเล็กน้อยของกำแพงลานด้วยสิบนิ้วด้วยมือทั้งสองข้างออกแรงที่ขาของเขากระโดดเบาๆแล้วขึ้นไปบนกำแพงลานในเวลานี้สีแดงบนร่างกายของเขาได้รวมเข้ากับสีแดงของระบบเตือนภัยอย่างสมบูรณ์โดยอาศัยพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของเขาเขาสามารถระบุได้อย่างแน่นอนว่าเขาได้กระตุ้นสัญญาณเตือนภัยในสถานการณ์นี้หรือไม่ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับวิธีการก่อตัวนั้นเหนือกว่ายุคสมัยจริงๆไม่มีปัญหา ถังซานข้ามกำแพงเข้าไปแล้วร่อนตัวลงมาที่พื้นอย่างแผ่วเบาผ่านด่านแรกไปอย่างราบรื่นถังซานอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจให้ตัวเองจากนี้ไปเขาจะไม่ต้องเดินไปที่ประตูอีกโดยไม่รอช้าเขารีบเดินไปตามกำแพงสนามและมุมมืดอย่างรวดเร็วในไม่ช้าก็เข้ามาใกล้ร้านค้าของโรงเรียนโดยยังคงซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องเพื่อสังเกตสถานการณ์ของร้านค้าโรงเรียน เป็นเวลานานแล้วที่ประตูแสดงสิ่งของในร้านค้าของโรงเรียนเปิดขึ้นเองครั้งสุดท้ายและถังซานเชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะต้องผ่านไปสำหรับร้านค้าของโรงเรียนครั้งสุดท้ายเขาไม่ได้สูญเสียอะไรไปและมีเพียงประตูตู้ด้านนอกที่เปิดออกอีกฝ่ายคงจะสงสัยว่ามันเป็นผลมาจากความล้มเหลวของรูปแบบปีศาจวานอนที่แข็งแกร่งระดับแปดสองตัวยังคงรับผิดชอบในการปกป้องความแข็งแกร่งของสองคนนี้ไม่ต้องสงสัยเลยแต่ในแง่ของความฉลาดพวกเขาเป็นหนึ่งในการดำรงอยู่ของความโง่เขลาท่ามกลางปีศาจวานอนถังซานไม่ได้วิตกกังวลเลยเพียงแค่เฝ้าดูเงียบๆในความมืดจู่ๆเขาก็เกิดความคิดแปลกๆขึ้นว่าหากเนตรจิ้งจอกสวรรค์สามารถไปถึงระดับเดียวกับปีศาจวานอนที่แข็งแกร่งได้เป็นไปได้ไหมว่าหลังจากให้โชคและพรแก่เขาแล้วพวกมันจะเดินเข้ามาอย่างโอ้อวดและจะไม่ขัดขวางเขา อย่าบอกนะว่าเป็นไปได้จริงๆตอนนี้เขาไม่สามารถตัดสินได้ว่าเนตรแห่งจิ้งจอกสวรรค์ระดับสูงจะทรงพลังเพียงใดเขาไม่ต้องการที่จะลองเลยเผชิญหน้ากับเจ้าแห่งโชคจะดีกว่าที่จะให้เขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังในระดับเดียวกันหากไม่มีฐานการฝึกฝนที่เหนือระดับพระเจ้าเขาไม่ได้วางแผนที่จะสัมผัสการดำรงอยู่เช่นเผ่าจิ้งจอกสวรรค์กำลังรอเวลาทุกนาทีและทุกๆวินาทีโชคร้ายที่สุดคือรอสี่ชั่วโมงก่อนที่ปีศาจวานอนจะเข้าสู่ภายในเพื่อตรวจสอบแต่ถังซานที่ได้รับพรจากเนตรจิ้งจอกสวรรค์ย่อมไม่โชคร้ายอย่างแน่นอน หลังจากรอเพียงยี่สิบนาทีก็ถึงเวลาที่ปีศาจวานอนทั้งสองจะเข้าไปในร้านค้าเพื่อตรวจสอบด้วยหนทางและวิธีการเดียวกันกับครั้งที่แล้วถังซานสึกว่าการแอบเข้ามาในครั้งนี้ดูง่ายกว่าและเขาก็ทำสำเร็จในฐานะเจ้าของเนตรจิ้งจอกสวรรค์ตัวเขาเองเป็นที่รักของโชคและควบคู่ไปกับพรของโชคของตู่ไปโชคดีเป็นสถานการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รอการตรวจสอบของปีศาจวานอนเสร็จสิ้นอย่างเงียบๆประตูก็ปิดอีกครั้งสำหรับถังซานร้านค้าของโรงเรียนกลายเป็นพื้นที่ปิดล้อมอย่างสมบูรณ์เขามีเวลาสี่ชั่วโมงเต็มและสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการครั้งล่าสุดที่เขามาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้หยิบอะไรติดตัวไปด้วยแต่การฝึกฝนนั้นไม่น้อยแน่นอนตอนนี้ตราบเท่าที่เขาต้องการเขาสามารถเปิดห้องนิรภัยที่สำคัญที่สุดด้วยระบบส่วนกลางได้เช่นเดียวกับผู้จัดการร้านอสูรจิ้งจอกในครั้งก่อนแต่ถังซานไม่รีบร้อนที่จะทำเช่นนั้นก่อนอื่นเขาได้เปิดเนตรวิญญาณของเขาและสำรวจภายในร้านค้าของโรงเรียน เนตรวิญญาณสวรรค์นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากระดับที่สามภายใต้การจ้องมองของเนตรวิญญาณสวรรค์ระดับที่สี่ความผันผวนของพลังงานทั้งหมดที่นี่อยู่ในสายตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบภายในประตูตู้ถังซานมองเห็นได้ชัดเจนผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของพลังงานในเวลาไม่ถึงหนึ่งในสี่ของชั่วโมงเขาก็สามารถแกะประตูตู้เหล่านี้ออกข้างนอกได้เขาสามารถเปิดอะไรก็ได้ที่เขาต้องการเปิดโดยไม่รบกวนวงเวทเตือนภัยโดยรวมหลังจากตรวจสอบเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเต็มแล้วถังซานก็มาถึงหน้าตู้นิรภัยทั้งเจ็ดที่อยู่ด้านหลัง หยุดที่หน้าห้องนิรภัยที่สำคัญที่สุดและสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังงานในนั้นต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะมีความแตกต่างจากวันนั้นหรือไม่ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าโรงเรียนเคอรีไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบการป้องกันได้อย่างง่ายดายจริงๆเมื่อคลื่นพลังงานปรากฏขึ้นในฝ่ามือของถังซานและคลื่นเหล่านี้ค่อยๆเข้าใกล้ประตูตู้นิรภัยระลอกคลื่นพลังงานก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของประตูตู้นิรภัยเช่นกัน เมื่อรวมระลอกคลื่นแล้วถังซานก็ควบคุมกุญแจพลังงานที่จำลองโดยพลังงานของเสวียนเทียนด้วยพลังจิตวิญญาณของเขาเองซึ่งเข้ากับรูปแบบการเปิดประตูอย่างสมบูรณ์แบบประตูตู้นิรภัยเปิดออกด้วยเสียงชี้ที่นุ่มนวลมุมปากของถังซานเคลื่อนไหวและรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้น ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในห้องนิรภัยเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานอันแรงกล้าที่พุ่งเข้าหาใบหน้าของเขาของดีที่นี่มีดีแน่นอนโรงเรียนเคอรี่เป็นโรงเรียนระดับสูงเพียงแห่งเดียวในเมืองเคอรี่ทุกคนที่เรียนที่นี่มีสายเลือดทองใครๆก็จินตนาการถึงความมั่งคั่งได้ที่นี่แม้ว่าสมบัติที่เก็บไว้ในร้านค้าของโรงเรียนจะไม่ใช่สมบัติของโรงเรียนเคอรี่แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เขามองไม่เห็นในภายนอกอย่างแน่นอน บทที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าจับปลาไม่ได้เลย ถังซานไม่ได้สังเกตสมบัติในห้องนิรภัยนี้อย่างระมัดระวังก่อนอื่นค้นหาวงเวทควบคุมหลักวงเวทควบคุมหลักของร้านค้าโรงเรียนอยู่ที่ด้านในสุดของห้องนิรภัยนี้ในบ้านโลหะขนาดเล็กที่มีอากาศถ่ายเท บ้านเหล็กหลังนี้ไม่มีหน้าต่างและประตูปิดแต่ไม่มีการแยกจากวงเวทเตือนภัยถังซานไม่จำเป็นต้องเข้าไปในบ้านหลังเล็กที่ควบคุมวงเวทเลยเขากดมือข้างหนึ่งบนผนังโลหะและสัมผัสอย่างเงียบๆว่าพลังงานเปลี่ยนแปลงภายในด้วยพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของเขาเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานพวกเขาจะรู้หรือไม่ว่าถังซานเคยเป็นราชาแห่งเทพเจ้าเขาเป็นราชาเทพเจ้าสูงสุดในอาณาจักรเทพและเขาดูแลอาณาจักรเทพทั้งหมดหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่สูงที่สุดในอาณาจักรแห่งเทพเจ้าเรียกว่าคณะกรรมการขอบเขตเทพเจ้าและคณะกรรมการขอบเขตเทพเจ้าควบคุมศูนย์กลางของอาณาจักรเทพและศูนย์แห่งนี้ก็เคยฉายรังสีการมีอยู่ของดาวเคราะห์หลายดวงนอกจากนี้ยังเป็นวงเวทพลังงานซึ่งเป็นการดำรงอยู่ที่สูงเกินกว่าที่โลกนี้ไม่รู้แม้ว่าถังซานจะไม่ใช่ราชาแห่งเทพเจ้าอีกต่อไปและไม่สามารถใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาได้แต่ประสบการณ์ของเขาก็ยังอยู่ที่นั่นในสายตาของเผ่าอสูรการก่อตัวนั้นซับซ้อนมากสำหรับเขาแล้วมันเหมือนกับการดูแลเด็กๆรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานวงเวทของโรงเรียนเคอหรีนี้บรรลุเป้าหมายเดียวกันด้วยเส้นทางที่ต่างกันหลังจากการสังเกตมาหลายวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เนตรวิญญาณสวรรค์พัฒนาเป็นระดับขั้นหกตอนนี้เขาเข้าใจแนวคิดหลักของการสร้างวงเวทที่นี่แล้วและใช้วงกลมเตือนภัยของโรงเรียนทั้งหมดด้านนอกเพื่อยืนยันวงกลมเตือนภัยที่นี่เป็นเรื่องง่ายที่ถังซานได้ปรับลักษณะของวงเวทเหล่านี้ในใจของเขาแล้วหลังจากฟื้นฟูต้นแบบของวงเวทในใจของเขาแล้วเขาก็เข้าใจทุกอย่างอย่างสมบูรณ์รอยยิ้มค่อยๆลึกขึ้นและในที่สุดแผนของเขาก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเขาไม่ได้เอาอะไรจากคลังสมบัตินี้ในห้องนิรภัยมีตู้โชว์หลายแถวที่มีรายการต่างๆวางอยู่บนนั้นและรายการต่างๆจะถูกจัดเก็บด้วยวิธีต่างๆกันบางส่วนถูกปิดผนึกและบางส่วนจะแสดงไว้อย่างง่ายๆที่นั่นบ้านสมบัติแบ่งออกเป็นหลายส่วนในเวลานี้บ้านสมบัติที่มีแกนวงเวทประกอบด้วยอาวุธและชุดเกราะบางประเภทที่ทำด้วยโลหะหายากดูจากสายตาของถังซานโครงสร้างนี้หยาบจริงๆใช่มันหยาบเกินไปอย่างไรก็ตามเขาอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่าเนื้อหานั้นดีจริงๆแต่โดยทั่วไปแล้วไม่ดีจากมุมมองของอาวุธอุปกรณ์เหล่านี้เพียงแค่เหล็กหักแต่จากมุมมองของวัสดุถังซานรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยในทวีปโต้หลัวเขาไม่เคยเห็นวัสดุดีๆแบบนี้มาก่อนหลังจากที่ได้เป็นราชาแห่งเทพเจ้าแล้วเขาเห็นเพียงการดำรงอยู่ในระดับเดียวกันในดาวเคราะห์ดวงอื่นภายใต้การควบคุมของอาณาจักรเทพถ้าโลหะเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับเขา มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ อย่างไรก็ตามถังซานไม่ได้เคลื่อนย้ายใช่ เขาไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรเลยที่นี่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยความเข้าใจในปัจจุบันของเขาเกี่ยวกับวงป้องกันของร้านค้าของโรงเรียน เขาสามารถย้ายออกจากที่นี่ได้โดยไม่มีปัญหาใด เขาเดาได้โดยไม่ต้องดูเลยห้องนิรภัยแห่งนี้ต้องมีอุปกรณ์จัดเก็บการติดตั้งทุกอย่างที่นี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แน่นอน แต่ถ้าเป็นในกรณีนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโรงเรียนเคอรี่จะทำให้เกิดพายุใหญ่ เขาต้องหนีโดยเร็วเพื่อไม่ให้ถูกเปิดเผย เขาไปได้แล้วเมืองย่อยโรงเรียนละ คนแรกที่ต้องสงสัยต้องเป็นข้ารับใช้มนุษย์ และจากนั้นการล้างครั้งใหญ่และการค้นหาครั้งใหญ่ แล้วโรงเรียนไถ่ถอนละทั้งหมดนี้เป็นประเด็นที่เขาต้องพิจารณา ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากเขาสามารถเอาของไปเมื่อไรก็ได้ตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนแล้วจึงควรเก็บไว้ที่นี่ชั่วคราว ทรัพยากรทั้งหมดที่นี่ถูกเอาไปแน่นอนว่าต้องทำโดยไม่ต้องกังวล อย่างน้อยเพื่อความปลอดภัยของโรงเรียนไถ่ถอน เมืองย่อยโรงเรียนอาจไม่ถูกค้นหาอะไร แต่เมื่อโรงเรียนไถ่ถอนถูกค้นหาปัญหาจะใหญ่ขึ้นดังนั้นตั้งแต่ต้นถังซานไม่คิดที่จะขโมยของที่นี่โดยตรง แต่ต้องแน่ใจว่าเขาจะสามารถเข้ามาที่นี่ได้ตลอดเวลา แล้วค่อยคิดเรื่องอื่นๆ เมื่อเดินออกจากห้องนิรภัยนี้ถังซานเลือกห้องนิรภัยที่สามโดยไม่ลังเล และเปิดประตูห้องนิรภัยด้วยวิธีเดียวกัน หลังจากควบคุมวงเวทหลักได้แล้ว ก็น่าจะเปิดประตูง่ายและเร็วกว่าการใช้กุญแจเมื่อเปิดประตูโลหะทันใดนั้นความผันผวนของพลังงานที่แข็งแกร่งและหาที่เปรียบมิได้กวาดไปทั่วโลก ถังซานรู้สึกได้ชัดเจนว่าร่างกายของเขาร้อนขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากพลังงานแห่งสวรรค์และโลกที่แข็งแกร่ง ในบรรดาตู้จัดแสดงต่างๆแถวนั้นส่วนใหญ่ใช้ภาชนะปิดสนิทเพื่อเก็บสมบัติที่นี่ และห้องนิรภัยที่สามบรรจุน้ำอมฤตทุกชนิดใช่มันเป็นยาครอบจักรวาลพลังแห่งสวรรค์และโลกที่ปล่อยออกมาจากยาอายุวัฒนะเหล่านี้แข็งแกร่งมากจนอากาศในห้องนิรภัยมีความรู้สึกชื้น แน่นอนว่าเพราะมีหลายประเภทพลังงานจึงดูสับสนเล็กน้อยเขารู้ว่านี่ยังคงเป็นเวลาที่พวกมันถูกปิดผนึกไว้ในภาชนะทั้งหมดถังซานสัมผัสเงียบๆและเขาสามารถรับรู้ได้ชัดเจนว่ามียาอายุวัฒนะหลายร้อยชนิดที่นี่ และผลของสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อยู่เหนือผลเอ็นแก้วมังกรที่เขาเคยกินมาการมีอยู่ของระดับของผลเอ็นแก้วมังกรในตู้โชว์ด้านนอกไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องนิรภัย รวยรวยมากจริงๆไม่น่าแปลกใจเลยที่การฝึกฝนของเผ่าอสูรจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วยาอายุวัฒนะจากสวรรค์และโลกจำนวนมากจึงเป็นสมบัติล้ำค่าและหากใช้อย่างเหมาะสมพวกมันทั้งหมดก็สามารถช่วยบ่มเพาะได้มากแม้ว่าถังซานจะสงสัยอยู่บ้างว่ากลุ่มอสูรจะสามารถใช้ผลกระทบของน้ำอมฤตเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดแม้ว่าจะกลืนกินน้ำอมฤตไปเล็กน้อยก็ตามแต่ผลก็ค่อนข้างดีทีเดียวพวกมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ การฝึกฝนในสถานที่ดังกล่าวเป็นเพียงขุมทรัพย์บนโลก ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆและพลังเสวียนเทียนก็ไหลเวียนกรองพลังแห่งสวรรค์และโลกที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเขาได้ดูดซับเข้าไปในพลังเสวียนเทียนแต่การหายใจเข้าลึกๆนี้ทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายใจ มันน่าทึ่งจริงๆถังซานไม่กระตือรือร้นที่จะดำเนินการ สังเกตอย่างรอบคอบก่อนแล้วจึงศึกษาเรื่องนี้ในใจ แม้ว่าพืชในโลกนี้จะแตกต่างจากทวีปโต้หลัวที่เขาเคยอาศัยอยู่แต่คุณลักษณะด้านพลังงานก็ไม่สามารถหลอกลวงผู้คนได้ด้วยความสามารถอันทรงพลังของถังซานในการควบคุมราชาแห่งพืชในชาติก่อนของเขาจึงทำให้แยกแยะพืชได้ง่ายโดยธรรมชาติตามการวิเคราะห์ของถังซานความแตกต่างระหว่างพืชและเผ่าอสูรนั้นเหมือนกับความแตกต่างระหว่างสัตว์อสูรและเผ่าอสูรล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ไม่มีพืชพันธุ์ใดที่ปลูกฝังสติปัญญาทางจิตวิญญาณไม่ว่าพลังงานจะสูงเพียงใดก็สามารถเป็นสมบัติของสวรรค์และโลกได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถกลายเป็นวิญญาณได้อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นพืชในระดับสวรรค์สิ่งของสมบัติของแผ่นดินหรือจิตวิญญาณมันก็เหมือนกันในวิธีที่ต่างกันและต้นกำเนิดก็เหมือนกันเป้าหมายแรกในแผนของถังซานคือพืชระดับสูงเหล่านี้ในห้องนิรภัยหากพิจารณาจากประสบการณ์ของสัตว์อสูรแล้วแน่นอนว่าพืชในสวรรค์สิ่งของและสมบัติของแผ่นดินก็ถูกจำแนกเช่นกันและระดับสูงสุดก็ควรเทียบเท่ากับระดับที่เก้านั่นคือระดับสูงสุดของสมบัติและเมื่อถึงระดับพระเจ้าแล้วก็ควรให้กำเนิดปัญญาทางจิตวิญญาณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นจึงไม่มีสมบัติสวรรค์และโลกระดับพระเจ้านั่นเป็นเรื่องแปลกถังซานเดินไปที่ตู้โชว์ในแถวแรกและพบฝาที่ดูเหมือนกระจกข้างในปกนี้มีเถาวัลย์สีม่วงดำเถาวัลย์นี้เต็มไปด้วยหนามแหลมและมีแสงเย็นจางๆซึ่งไม่ใช่หนามที่ดีในแวบแรกถังซานได้เข้าเรียนหลักสูตรและโรงเรียนถอนถอนมีการสอนในพื้นที่นี้แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมเพียงพอเถาวัลย์หนามนี้ไม่เคยมีใครเรียนรู้มาก่อนแต่ถังซานสามารถเดาหน้าที่ของมันได้จากการสังเกตลักษณะเท่านั้นจากการสังเกตของเนตรวิญญาณสวรรค์ทำให้สามารถตัดสินระดับได้